เมื่อคืนร้องไปไม่เห็นหน้า มีคนบอกว่าอยากเห็นหน้า แล้วช่วยแปลให้ด้วยว่าเกิบแตะแพ้ส้นหยองแปลว่าอะไร เกิบแตะแพ้ส้นหยองเป็นภาษาอีสานนะคะ เกิบแปลว่ารองเท้า เกิบแตะก็คือรองเท้าแตะ ส้นหยองก็คือส้นสูงนั่นเอง เพราะฉะนั้นชื่อเพลงเกิบแตะแพ้ส้นหยองก็คือเพลงใส่รองเท้าแตะ ประมาณว่าใส่รองเท้าแตะยังไงก็แพ้คนที่ใส่ส้นสูงนะคะ เหมือนเปรียบไปแล้วเหมือนกับสาวต่างจังหวัดสาวบ้านนอกเงี้ย แพ้สาวเมืองกรุง เดี๋ยวมาฟังกันให้จบอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้โชว์หน้าด้วย ฟังโฆษณา เรื่องผ้าป่ามาจากบางกอก ตื้นตันจนน้ำตาออก เพิ่นบอกว่าอ้ายได้เป็นประธาน พอถึงเวลาพอปานว่าฟ้าผ่าลงกลางงาน คนที่เคยเป็นแฟนกัน ปัจจุบันเขาควงใครมา ใส่เกิบส้นหยอง ท้องเต็มแขนแฟนใหม่ของอ้าย ยืนคู่รับพวงมาลัย ไทบ้านมอบให้ตอบแทนศรัทธา ร้อยด้วยดาวเรือง สีเหลืองอร่ามมองแล้วงามตา มาลัยจากดอกไม้ป่า น้องเตรียมท่าบ่มีความหมาย หัวใจสลายมือไม้สีสาน้ำตาหลั่งนอง ก้มมองเกิบแตะเจ้าของ กับส้นหยองมันเทียบกันบ่ได้ ผู้สาวบ้านนอกหน้ามนต์ออกหลอกบ่ทันสมัย ฮ้องไห้กุมพวงมาลัย น้ำตาไหลบ่อายผู้คน ส่ำนี้น้อเฮา สาวบ้านนาเตะกาแต่น้อย จนว่าขาลายอ่องอ่อย บ่หวังคอยไผมารู้ตน ใส่เกิบอีแตตีนแหวนแผ่แว่ และปานไฟลน ตากแดดแบกไม้ไงโพน ต้องยอมแพ้คน ใส่เกิบส้นหยอง โอเคนะคะ วันนี้โชว์ทั้งหน้าทั้งเสียงเลย สำหรับคนที่อยากฟังเพลงเมียเก่า รอคืนนี้นะจ๊ะ จะเปลี่ยนอาชีพแล้วค่ะ มีคนแนะนำบอกไปเป็นนักร้องด้วย พอได้บ่คะ